วันนี้นำท่านผู้ชมมาชม ศึกชิงแชมป์โลกมวยไทยในรุ่น 123 ปอนด์นะครับ ระหว่างฝ่ายแดงพระจันฉายพีเคแสนชัยอายุ 19 ปีจากประเทศไทย กับฝ่ายน้ำเงิน โจนาธานดิบาร่าอายุ 27 ปีจากประเทศแคนาดานะครับ วันนี้เป็นการชิงในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ถ้าพระจันฉายชนะก็จะได้เป็นแชมป์โลกคนแรกที่ได้ 2 กติกาของคนไทยนะครับ ชิงแชมป์วันนี้เรามาดูกันหลังเกมนะครับ หลังเกมมาดูกันไปทีละยกทีละยกเลยนะครับ เจ้าของแชมป์ก็คือโจนาธานดิบาร่าคนนี้นะครับ ที่ทำน้ำหนักไม่ได้ก็ทำให้ตำแหน่งว่างลง วันนี้เรามาชมกันเลยนะครับ มาดูวิเคราะห์กันไปแต่ละยกแต่ละยกกันเลย คุยกันหลังเกมนะครับ ดูกันหลังเกม ก็ขึ้นเวทีมานะครับ ที่เห็นอยู่นี้ครับ พระจันฉายพีเคแสนชัยนะครับ จากประเทศไทยนะครับ ก็ขึ้นเวทีมานะครับ อย่างเท่เลยนะครับ โชว์ตัวเลยนะครับ ก็เป็นอดีตแชมป์หลายสถาบันของไทยนะครับขออภัยนะเป็นอดีตแชมป์ในหลายเวทีของประเทศไทยนะครับ ทั้งแชมป์ราชดำเนินแชมป์ลุมพินีนะครับคว้าแชมป์มามากมายนะครับ พระจันฉายนะครับ ก็วันนี้ก็มาชิงแชมป์โลกนะครับ ถ้าได้ก็จะเป็นแชมป์2กติกาเลยนะครับ ของพระจันฉาย พระจันฉายนี่ก็เป็นแชมป์ในมวยไทยในรุ่น 123 ปอนด์แชมป์โลกอยู่นะครับ วันนี้ก็มาชิงอีกแชมป์อีกเข็มขัดหนึ่งนะครับ เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ พระจันฉาย จากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นคนกรุงเทพนะครับ กับคนนี้นะครับ โจนาธานดิบาร่า จากแคนาดานะครับ อายุ 27 ปีนะครับ ห่างกันอยู่ 2 ปีนะครับ พระจันฉาย 29 ดิบาร่า 27 นะครับ อายุห่างกัน 2 ปี เจ้าของแชมป์เดิมนะครับ ดิบาร่าเจ้าของแชมป์เดิมนะทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ ก็แชมป์ก็ว่างลงเลยไม่ได้มาชิงแชมป์กันวันนี้เขาก็ตามเอาเข็มขัดเขาคืนนะครับ ชนะติดกันมา 10 ไฟต์เลยนะครับดิบาร่านี้เป็นนักมวยที่ฝีมือดีคล่องแคล่วดีนะครับเตะไปก่อนเลยนะครับ มาดู 10 ไฟต์ที่เขาชนะมา ไฟต์ที่ 11 นี้พระจันฉายจะรอดไหมนะครับ ก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าไปอยู่นะครับ ได้ช่วงชกที่สูงกว่าได้เปรียบนะครับดิบาร่าแต่พระจันฉายนี่ก็เจอมาบ่อยนะครับ คนที่สูงกว่านี้ต่อยกับฝรั่งโอ้ต่อยกับฝรั่งมาเยอะแล้วนะครับ สูงกว่าทั้งนั้น ดูกันไปทีละยกนะครับ กติกานี้ใช้ศอกไม่ได้นะครับ กอดคอแทงเข่าก็ไม่ได้ กติกาชิคบ็อกซิ่งนะครับเตะไปเตะมานะครับ พระจันฉายก็ถอยวนออกไปทีละนิดนะครับเตะมาจับขาได้ไม่มีอะไรครับห้ามเกี่ยวขานะครับหมัดเข้าลำตัวไปดิบลา พระจันฉายก็ยับสวนออกมา ยังยึกยักยึกยัก ดูท่าทีมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับยังไม่เคยเจอกันมาเลย มาเจอกันมาชิงแชมป์กันเลยนะครับ พระจันฉายก็ตั้งความหวังว่าจะเป็น คนแรกของประวัติศาสตร์ไทยนะครับที่ได้กติกาแชมป์2กติกานะครับ มัน1-2เข้าไปโอ้ความคล่องตัวสูงนะครับดิบลายับเข้าลำตัวไป1-2เข้าหน้าพระจันฉายก็เตะสวนมาโอ้1-2เข้าไป กอดไว้กรรมการแยกมากติกาห้ามกอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ให้กอดนานด้วย เจาะยางไปดิบลา ยับไปพระจันฉาย1-2มาเตะมาโอ้ ต่างคนต่างเร็วอยู่นะครับมวยคนนี้ใช้ไหวพริบนะครับเป็นการใช้ไหวพริบกัน หลุดเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้นนะครับเป็นคล่องตัวทั้งนั้นเลย ชกกันในกติกา5ยกนะครับเตะไปพระจันฉาย อยู่เวลากัน1-2เข้าไป ยับเข้ามาที่ลำตัวหมัดพุ่งเข้าไปที่หน้าครั้ง ยังอยู่ไกลกันอยู่ครับยังวืดไปวืดมาอยู่หมัด ดีเวลาเต้น footwork หาจังหวะเข้าไปทำอยู่นะครับก็ไม่กล้าผีผามนะครับกดโอ้เข้าไปก็จะเดินโดนพระจันฉายเตะออกมาอยู่นะครับ พระจันฉายมันจะแทงเข่ายังนะครับ ต้องระมัดระวังอยู่นะครับยับยับเข้าไปดีเบลา มันสองเข้าตัวพระจันฉายก็ยับเข้าหน้าเตะมาโอ้ มวยไทยต้องโอ้เตะขึ้นเหมือนกันครับดีเบลามวยไทยต้องใช้เตะนะครับ แต่วันนี้เขาห้ามศอกก็ใช้ศอกไม่ได้ฉะนั้นนะครับ1-2เข้าตัว พระจันฉายก็1-2เข้าหน้าเลย ยังเป็นมวยทันกันอยู่ครับ ไม่ได้เสียเปรียบกันคนหนึ่งหมัดมาคนหนึ่งก็หมัดขึ้นนะครับเตะมาเตะไปโยม ดิบลาได้หมัดเข้าลำตัวพระจันฉายก็เตะไป หมดยกที่1ไปครับ หมดยกที่1แล้วก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างนะครับยังสูสีกันอยู่นะครับ ยังสูสีกันอยู่ไม่มีอะไรแตกต่าง ก็มาดูกันต่อในยกที่2กันเลยนะครับ ว่ากันต่อในยกที่2ดิบลายังเป็นฝ่ายขยับเข้าไปอย่างเดิม ยับมา พระจันฉายก็เจาย่างนะครับ มวย ทันกันนี้ต้องพลาดไม่ได้ครับโอ้1-2 1-2เข้ามาเลยดิบลา จันพระจันฉายก็เตะไปดิบลาเข้ามาโดนเตะสวนเตะมาเหมือนกันโอ้ เตะวืดไปโอ้หมัดเครื่องไปไม่โดนนะครับ พระจันฉายก็ระวังอยู่มวยต่างชาตินี่ ถีบหลังกับหมัดหลังนี่มาบ่อย ดิบลายับยักไปพระจันฉายก็ยับสวนมากระแทกมันยับกันอยู่นะครับ ยับมาเตะเจาย่างไปพระจันฉายเตะขึ้นเหมือนกันดิบลา ยังคู่ชี้สูสีกันยังไม่ได้ออกไปทางไหนกรรมการก็คงให้คะแนนเท่ากัน มาอยู่ยกที่หนึ่ง หมัดพุ่งไปเตะวืดไป พระจันฉายแทงเขาเข้าไปโอ้ กรรมการแยกมานะครับ เตะไปครั้งหนึ่ง โอ้เตะขึ้นเหมือนกันดิบลา บัตรสองเข้าลำตัวโอ้ได้เน้นๆอยู่นะดิบลา ยับมา ดิบลาก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะเข้ามาก็จะโดนเตะ จากพระจันฉายอยู่ พระจันฉายทำท่าจะยึกจะเตะยังไม่เตะนะครับเตะเจาะยางไปก็โดนหมัดสวนมาเหมือนกัน เตะ เตะมาหมัดไปหมัดสองเข้าตัว พระจันฉายขึ้นมาเหมือนกันหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันโอ้ ทำการแยกมา มวยคนนี้อาศัยไหวพริบกันนะครับตอนนี้ ใครพลาดเนี่ยโดนทันทีนะครับ เป็นพระจันฉายเป็นฝ่าย เดินเข้านะครับปลายยก แทงเขาเข้าไป แทงเขาเน้นๆเลยพระจันฉายยับเข้าหน้าไปพระจันฉายแทงเขาอีกครั้งหนึ่งเตะไป อยู่เวลามันสองเข้ามาอยู่นะครับ ยังเต้น footwork ยัง เจาะยางมาเหมือนกัน พระจันฉายยึกยักยึกยักเอาแทงเขาเข้าไปโอ้แทงเขาเน้นๆเลย กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ แทงเขาเข้าไปครั้งหนึ่งกอดคอไว้ เตะเข้าไปเต็มๆโอ้ลูกนี้เตะขึ้นมาเหมือนกัน แต่เตะโดนกาของพระจันฉายเตะเข้าลำตัวเต็มๆเมื่อกี้นี้ หมัดคว่ำไปพระจันฉายแทงเขาโอ้เตะมา กรรมการเตือนนะครับโน้มคอแทงเขาไม่ได้นะครับเตือนครั้งที่หนึ่ง พระจันฉายต้องระวังนะครับ เตะจอยางมา หาจังหวะอยู่นะครับ ยับกระแทกข้างหน้าไปเตะ เตะมาเหมือนกันดิบลา เตะมาอีกครั้งหนึ่งเอา เตะมาสองครั้งแล้วพระจันฉายเอามันสองมาพระจันฉายเตะขึ้นมายับกระแทกข้างหน้าไปเตะโอ้แต่หมดยกที่สองนะครับ หมดยกที่สองนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าจะออกทางไหนนะครับ หมดยกที่สองไป ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงเนี่ยหมัดทุบเข้าลำตัวก็โดนพระจันฉายหมัดเข้าหน้าเหมือนกันหมัดสองเข้ามาพระจันฉายเตะเข้า สวมเต็มเหมือนกันโอ้หมัดกระแทกเข้าหน้าพระจันฉายเตะขึ้น เตะเข้าลำตัวเต็มๆจังหวะนี้ที่วืดไปนะครับ ยังสูสีกันอยู่ยกที่สองมาว่าต่อกันยกที่สามครับ มวย5 ยกนะครับ ชิงแชมป์โลก ครั้งนี้ ยังเป็นมวยที่อาศัยไหวพริบกันอยู่นะครับพระจันฉาย เตะมา เตะขึ้นเหมือนกัน1-2ข้างหน้า พระจันฉายเตะไปเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ดิบาร่าก็เตะมาอยู่ดิบาร่าเตะมาแต่วืดนะครับวืด พระจันฉายเตะไป ดิบาร่าก็เตะมาเจาะยางไปเจาะยางมาอยู่พระจันฉายเตะไปเตะขึ้นมาเหมือนกัน เตะโอ้วืดนะครับวืดเตะอีกครั้งไม่วืดแล้วคราวนี้ มันหมัดถึงสองเข้ามาเลย พระจันฉายมันจะแทงเขา ยับยับกันอยู่เตะมาพระจันฉาย พระจันฉายนี่เตะนี่ยกนี้เข้าเป้านะครับ ยังได้น้ำหนักเตะอยู่นะครับตอนนี้ดิบาร่าหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าพระจันฉายเตะสวนเลย พระจันฉายนี้เตะนี้เข้าเป้าเลยเพราะว่าอาศัยจังหวะที่เข้ามาต่อยเตะขึ้นนะครับ พระจันฉายยับเข้ามา โอ้มันสองเข้าหน้ามันสองเข้าลำตัวคนหนึ่งเขาเล่นโอ้กอดไว้นะครับ หมัดเร็วมากนะครับโอ้ก็มาโดนเข่าของพระจันฉายเลย แทงเข่าอีกครั้งหนึ่งพระจันฉายโอ้แทงเข่าเข้าเต็มๆสองครั้งแล้ว หมัดวืดไปอ้าวตอนนี้หมัด ทำการห้ามกดคอแทงเข่าครั้งที่สองแล้วครับเตือนครั้งที่สองแล้ว หมัดเข้าลำตัวกอดคอได้ครั้งไม่มีอะไร ยังไม่เตะยังไม่เตะ เตะเจาะยางมาอีกครั้งพระจันฉายเตะขึ้นกันเตะขึ้นกันดิเวลา บันสองเข้าหน้าอ้าวกอดเข้าไป ดันลงมา พระจันฉายเตะไป หมัดเข้าตัวเราเข้าหน้าโอ้ เข้าเต็มเต็มเลย มันเข้าลำตัวดิเวลา พระจันฉายโอ้หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง พระจันฉายยังหาจังหวะเตะไปหมัดไปเตะไปไปโอ้ได้เต็มๆเอาคืนเหมือนกันนะครับ เดินมาเตะมาดิเวลาดิเวลามันจับเข้ามายังโยกไปโยกมากันอยู่นะครับอาศัยจังหวะ ไหวพริบอยู่นะครับสมาธิห้ามหลุดนะครับ ยังโยกไปพระจันฉายเตะไปหมัดไปโอ้เตะมาเหมือนกันดิเวลา ยังเอากันคืนทันควันอยู่นะครับ ยังจ้องโยกไปโยกมา หนึ่งสองข้างหน้าเตะไป พระจันฉายได้อยู่นะครับมัดกอดข้อ กรรมการขอเวลานอกนะครับ เตือนอีกครั้งนะครับเตือนครั้งที่3แล้วครับ กอดคอแทงเข่าพระจันฉายต้องระวังดีๆนะครับเดี๋ยวโดนตัดแต้มได้ เตือน เตะเข้าลำตัวเตะอีกครั้งหนึ่งพระจันฉาย ดิเวลามัดเข้ามา เตะมา พระจันฉายทำท่าจะเตะดิเวลาก็ถอยไปเตะอีกครั้งนึงโอ้เข้าเต็มๆเลยนะครับ เดินมาเตะมาเหมือนกันดิบาร่าหมดยกที่3ครับหมดยกที่3ไป ยกนี้ก็เหมือนกับ แข้งของ พระจันทร์ฉายจะเข้ามีน้ำหนักนะครับ มีแต้มขึ้นมาหน่อยนะครับ ดูยกที่4กันเลยยกที่4นะครับ ยกที่4เดินมาโอ้พระจันทร์หมัด1-2ข้างหน้าอันนี้รัวเข้ามาเข้าลำตัวเลย มาดูว่าใครจะใช้แบบพี่เดินพระจันทร์ฉายเตะไปดิบาร่าหมัดสองข้างหน้าพระจันทร์ฉายหมัดคืนเหมือนกันโอ้โหหมัดทุบเข้าลำตัวเลยกอดมา ดิบาร่าไม่กอดนะหมัดสองข้างเข้าลำตัวเลยพระจันทร์ฉายแทงเขาเข้าไป แทงแล้วปล่อยแล้วเขาแทงเขาอีกครั้งหนึ่งโอ้ ดิบาร่าก็หมัดรัวมาเลยนะครับพระจันทร์ฉายแทงเขาแล้วปล่อยนะกอดไม่กอดแล้วก็แทงเขาเข้าไปแล้วกอดปล่อยแล้วโอ้วันนี้ไม่ได้เตือนแล้วตอนนี้ กอดแทงปล่อยเลยนะครับไม่ ให้กรรมการได้เตือนแล้วปล่อยเลยนะครับ แทงเขา 3-4 ดอกเข้าเต็มๆเลย พระจันทร์ฉายแก้ทางมวยได้แล้วครับ แทงเขาแทงแล้วปล่อยเลยเขาไม่กอดนะครับกรรมการเลยไม่ได้เตือนอีกแล้ว พระจันทร์ฉายรู้ทางนะครับ กอดแทงเขาปล่อยเลยโอ้แทงเขาเข้าเต็มๆเลย ศอกเขาหมัดคว่ำไป ดีเวลาอุ้มพระจันทร์ฉายหมัดสองแทงเขาโอ้นี่หนุ่มคอมาแทงเขาเต็มๆแต่ปล่อยเลยนะครับแทงได้ปล่อยเลยกรรมการไม่ว่านะทำแบบนี้ เตะมาดีเวลาพระจันทร์ฉายหมัดเข้าหน้าแทงเขาโอ้แทงเขาลูกนี้แทงแล้วปล่อยเลยนะครับ กรรมการไม่ได้เตือนอีกแล้ว1-2ข้างหน้าพระจันทร์ฉายมัน1-2คืนเหมือนกันโอ้พระจันทร์ฉายยกนี้ได้เข่าเต็มๆเข้าแบบเน้นๆเลยนะครับ โดดเข้าไปแทงเขาเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แทงแล้วปล่อยไม่กอดคอแล้วครับตอนนี้ เป็นไปเริ่ม ทีมงานแก้มวยมาดีนะครับพระจันทร์ฉายไม่ได้กอดคอแทงอย่างเดิมแต่กอดแทงปล่อยนะครับ ไม่ให้ผิดกติกานะครับ ทีมงานแก้มวยมาให้ดีมากเลยพระจันทร์ฉายหมัดไปเตะไป ดิวลาเตะวืดไปไม่มีอะไร ดิวลา ถอยไปแล้วก็ตอนนี้พระจันทร์ฉายเดินเข้าไปพระจันทร์ฉายเริ่มมั่นใจนะครับแทงเขาก็จะโอ้ลูกนี้ กำลังไปมองทีมงานอยู่นะครับดิวลาโดนแทงเขาก็เอาแทงเขาให้ครั้งหนึ่งเอาแทงแล้วปล่อยนะครับไม่กอดแล้วพระจันทร์ฉาย แก้มวยมาดีนะยกนี้ได้เน้นๆเลยนะครับ เตะเข้าไปหมัดเข้าไปโอ้ เตะไปหมัดเข้าหน้าเต็มๆดิวลาเดินเข้ามา ดิวลาเตะวืดไป ท่านฉายแทงเขาเข้าไปโอ้เข้ามาแทงหมัดโดนเข่าสวนลงไปเลยนะครับ เตะมา หมัดวืดไปนะครับพระจันทร์ฉายเริ่มวนแล้วครับตอนนี้ หนึ่งโอ้หมัดกับเข่าแรกกันต่างคนต่างมั่นใจแล้วตอนนี้ ชูมือแล้วนะครับ แล้วเข้ามา เตะมาโอ้แทงเขาเข้าอีกครั้งหนึ่ง แทงเขาเข้าอีกครั้งหนึ่ง แทงเขาอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าไปโอ้พระจันทร์ฉาย ตอนนี้ เริ่มโชว์นะครับ ต่อยได้แล้วเริ่มโชว์แล้ว แทงเขา ต่างคนต่างมั่นใจแทงเขาก็อีกครั้งหนึ่ง หมดยกนะครับหมดยก ก็เหมือนกับพระจันฉายจะมีแต้มขึ้นมา ชัดเจนแล้วนะครับยกนี้ พระจันฉายมีแต้มขึ้นมาแทงเขาเข้าเน้นๆหลาย จังหวะเลยครับมาดูยกสุดท้ายกันเลยนะครับ มาดูยกสุดท้ายกันเลย ยกสี่นี้พระจันฉายมี เข่าเข้ามาเห็นชัดขึ้นแล้วนะครับ มาดูยกสุดท้ายเตะไปดิบลา พระจันฉายก็วนลงไป เตะมาอีกครั้งพระจันฉายเอาเตะมาก็เตะขึ้นนะครับ เอามัดเข้ามาแทงเขาโอ้ฟันศอกมัดฮุกเข้าไป ยังสู้กันอยู่กลางเวทีโอ้เตะ จอยางขาเป๋เลยนะครับ มัด มัดบืดไป โยก เตะมาหมัดมาคนหนึ่งเตะคนหนึ่งหมัดนะครับ แต่หมัดของดิบลาไม่เข้าเท่าไหร่โอ้หมัดของพระจันฉายเข้าหน้าเต็มๆเลยก่อนเข้าแทงเขาโอ้ แทงแล้วปล่อยนะครับกรรมการไม่ได้เตือนแล้วตอนนี้ โอ้จากยกหนึ่งยกสองโดนเตือน บ่อยนะครับ ตอนนี้พระจันฉายรู้แล้วกอดแทงได้แล้วปล่อยเลยนะครับ เตะมาวืดไป โอ้ หมัดเข้าโดนไหลหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งเอาแทงเขา กรรมการปล่อยแย่งมา อยู่เวลาขยับเข้ามานะครับ หมัดเข้าตัวก็โดนเตะสวนมาเลยนะครับ หมัดแลกกัน หมัดทั้งสองก็มาก็โดนเตะสวนเหมือนกันนะครับ โอ้ หมัดวืดไป หมัดของดีเวลาตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับยังวืดนะครับเอา หรือไม่ก็โดนแถวหัวไหล่นี้นะครับ ดีเวลาเดินเข้าไปหาจังหวะหมัดดูพอโดนจะยิงหมัดก็โดนเตะสวนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วจังหวะปล่อยหมัดนี่ก็ซี่โครงก็ว่างเลยทำให้พระจันฉายแทงเตะได้เต็มๆเลย แทงเขาเข้าเต็มๆเลย อยู่เวลาเขาไปแทงเขาอีกครั้งโอ้พระจันฉายได้เขาเน้นๆ2 ดอกเลยนะครับ จังหวะที่จะเข้าไปโยนหมัดยิงหมัดโดนเข่าสวนเลย แล้วหมัดก็ไม่ได้เข้าเป้าเลยนะครับ เตะไปหมัดไป แต่หมัดโดนเฉียดอยู่นะครับดิบลา เตะวืดไปไม่มีอะไรเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ พระจันฉายสายใจนะครับเตะมาโดนเจาะ ล่างนะครับเลยล้มไปเอาเตะพระจันฉายเตะแทงเขาเข้าไป เตะ ดอกนี้ของแทงเขาเลยเตะวืดไปดิบลา หมัดมาพระจันฉายหมัดมาโอ้หมัดสวนกันนะครับ พระจันฉายเริ่มมั่นใจแล้วครับตอนนี้โชว์แล้วแทงเขาก็เน้นๆเลยโอ้แทงเขาดอกนี้จนตัวงอเลยนะครับกรรมการแยกมาเลย ยกนี้พระจันฉายถีบไว้ พระจันทร์ฉายเริ่มโชว์นะครับ ยก4ยก5ได้เข่าเน้นได้เน้นๆเลยครับหมัดยังวืดไปอยู่สายตาดีมากนะครับ หลบหมัดตลอดนะครับ ทำให้ตีเวลาหมัดวืดไปวืดมาอยู่ หมดยกนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจนะครับดูเหมือนพระจันทร์ฉายจะมั่นใจมากนะครับ ดิบล่าก็มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะเขาคือเจ้าของ ตำแหน่งนะครับ น้ำหนัก ไม่ได้นะครับ ทำน้ำหนักไม่ได้ก็เสียแชมป์ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมัดของพระจันทร์ฉายเข้าหน้าเข้าหน้าโอ้รัวเลย หมัดเข้าปลายคางเต็มๆเลยเข้าน้ำผากอีกครั้งหนึ่ง มาดู คะแนนกันดีกว่านะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะวันนี้ รอกรรมการรวบรวมอยู่นะครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจนะครับว่าตัวเองทำผลงานได้ดี แต่เหมือนพระจันทร์ฉายจะได้ยก4ยก5ได้เข่าได้แข้งเต็มๆเลยนะครับ มาดูกันเลยมาฟังคะแนนกันเลยกรรมการก็ ลุ้นอยู่กันนักมวยก็ใจจดใจจ่ออยู่ตอนนี้นะครับ หัวใจเต้นระทึกแล้ว ว่า ตัวเองจะได้แชมป์ไหมนะครับแชมป์จะอยู่ที่แคนาดาหรือประเทศไทยเป็นนั้นว่าพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยชนะไปอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ ชนะเป็นเอกฉันท์เลยพร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์ไปนะครับโอ้ แชมป์ตกมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับยินดีกับผู้ชนะนะครับโอ้จุดพลุฉลองเลยครับเป็นคนแรกที่ครับได้แชมป์2กติกานะครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยยินดีกับผู้ชนะนะครับ